เรื่องย่อ หอสดับหิมะ ซีรีส์จีนแนวกำลังภายใน ที่เล่าเรื่องราวความวุ่นวายในยุทธภพ ที่เกิดจากการปั่นป่วนของลัทธิบูชาจันทร์ หลังจากยอดฝีมือจากสำนักต่างๆในใต้หล้า ร่วมมือกับประมุขเซียวซื่อสุย แห่งหอสดับหิมะ เพื่อปราบปรามลัทธิบูชาจันทร์ เซียวอี้ฉิงประมุขน้อยแห่งหอสดับหิมะ ได้ขึ้นเป็นประมุขแทนผู้เป็นพ่อ และได้รู้ว่าการตายของพ่อแม่ตนนั้น เกี่ยวข้องกับหวาเหลียน หัวหน้าพรรคบูชาจันทร์ เขาจึงร่วมมือกับซูจิ้นหรง บุตรสาวขอของปีศาจจอเลือด ที่ต้องกำพร้าตั้งแต่เด็ก เพราะพ่อแม่ของเธอถูกหวาเหลียนฆ่าตายเช่นกัน ทั้งสองร่วมมือกันล้างแค้นพรรคบูชาจันทร์ นำความสงบสุขกลับสู่ยุทธภพอีกครั้ง นำแสดงโดย ฉินจอวินเจี๋ย หยวนปิงเหยียน